แล้ว Toyd อยู่ไหนเนี่ยไม่มาสักที แย่จังเฮ้ย โอ้โหดูขับรถแบบนี้
เพราะว่าในชีวิตจริงคือมันไม่ใช่เรื่องเวอร์หรืออะไรนะในชีวิตจริงเราจะพบเห็นได้บ่อยครั้งว่ามีคนที่จอดรถได้แบบ
อืม
อยากจะถามพ่อถามแม่เขาว่าว่าใช้อะไรสอน
อยากจะถามว่าใช้หลังแขนขับหรือเปล่า
เออหรือว่าใช้เท้าหน้าขับกันหรือเปล่าบางทีคืองงมาก
ต้องบอกเลยว่าเรื่อง
เธอทำอะไรหรือบางทีงงว่าแบบกีบหน้ามันจับพวงมาลัยไม่ถนัดปะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอะไรประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้รายการ
นึกออกมะ
Why เนี่ยของเราจะสอนมารยาทในการจอดรถที่ถูกต้อง
จริงเหรอ
จริงเอ้ยเอ้ยคุณจะไม่หลบแน่ใช่ไหมครับป้าคนนั้นแม่งถือถุงวะ
คอยดูนะเรื่องนี้ถึงพันทิปแน่ๆ